สวัสดีครับ KongTai Channel Review นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับ Devil May Cry Special Edition นะครับเวอร์ชัน PlayStation ห้า นะครับ ซึ่งชุด Special Edition เนี่ยจะมีเฉพาะ PlayStation ห้า กับ Xbox Series X กับ S เท่านั้นนะครับ ก็คือคอนโซลเครื่อง Next Gen เท่านั้นนะครับ บน พี ซี หรือว่าเครื่อง PlayStation สี่ เนี่ยจะไม่มีเวอร์ชันนี้นะฮะ เวอร์ชันนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะฮะ นี่เขาจะเขียนถึงความพิเศษของเวอร์ชันนี้นะฮะ ก็ Next Gen Experience นะฮะ ก็คือมันจะเปิด Ray Tracing ได้ Ray Tracing คือการตกกระทบของแสงครับ ทำให้ภาพมันสวยงามมากๆยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็โหลดไวนะฮะเขาบอก แล้วก็เสียง สาม ดี นะครับ เสียง สาม ดี เนี่ยคล้ายๆกับ เจ็ดจุดหนึ่ง แต่มีมิติกว่านะครับ เสมือนว่าเรานั้นได้อยู่ในสถานการณ์จริงๆของเกมเลยนะฮะ แต่ก็ต้องมีหูฟังที่ดีด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าคุณแบบใช้หูฟังแบบถูกๆ แล้วมันจะได้อรรถรสเสียง สาม ดี แบบเต็มที่นะ ก็ต้องมีหูฟังที่ระดับหนึ่งด้วยนะฮะ แล้วก็ ก็ non-stop action นะฮะ Special Edition นะครับ จะมี Vergil ไว้เล่นนะฮะ แล้วก็ Deluxe Content นะครับ ก็คือมันจะเป็น Deluxe Content เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเป็น skin พวกมือเอฟเฟกต์ของของเนโรนะฮะ นะครับ ก็จะมีชุดอะไรพวกนี้ ชุดที่มันไม่ได้อยู่ในเกมอะครับ ชุดที่เราต้องเสียตังค์ซื้อในเวอร์ชันเก่านะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้เขาจะแถมมาให้นะครับ ก็จะมีโหมดมาเพิ่มด้วยนะ คือ Turbo Turbo Mode Turbo Mode เนี่ยมันจะเหมือนโหมดปกตินะ แต่ว่ามันจะมีความเร็วในการในเหมือนจะ movement อ่ะจะเร็วกว่า หนึ่ง วิกว่าๆนะครับ ซึ่งเหมือนจะเป็นโหมด The Flash อะไรประมาณนี้นะฮะ จากที่ฟังเขาเล่ามานะ แล้วก็ Legendary Dark Knight Mode ก็คือโหมดที่โคตรยากนั่นเองนะครับ ก็มาดูรายละเอียดนะครับ เกมเล่นได้หนึ่งคนนะครับ ออนไลน์ multiplayer ได้สูงสุด สาม คนนะครับ แล้วก็มีความจุอยู่ที่ ห้าสิบ กิกนะฮะ แล้วก็นี่สำหรับ PlayStation เท่านั้นนะครับ Xbox ไม่มีนะฮะ คือ Vibration Function แล้วก็ Trigger Effect นะครับ Support ก็คือโหมดสั่นแบบใหม่ของตัว Joy DualSense ก็จะได้ใช้ในเกมนี้ด้วยนะฮะ รวมถึงแรงต้านอะไรต่างๆ ก็จะได้ใช้ในเกมนี้เช่นกันนะครับ อ่ะ นี่ผมจะได้มาเป็นแผ่น ศูนย์สาม นะครับ โอเค พี ห้า เดี๋ยวน่าจะวันที่ หก วันที่ เจ็ด นะครับ เราน่าจะได้ unbox กันนะครับ เดี๋ยวต้องมารอชมกันนะฮะ ผมจองทันนะ ก็เลยจะมา unbox ให้ดูนะฮะ ก็ซื้อเกมแถมไว้ก่อนนะครับ ซื้อเกมรอไว้ก่อนนะครับ ก็จะมี ดี แอล ซี ภายในกล่องให้นะครับ เป็นโค้ดนะครับ แล้วก็ เอ่อชนะ Game Award สองพันสิบเก้า นะครับ Best Action Game นะครับ การันตีเลยว่าเกมนี้คือเกม Action ที่สุดในปี สองพันสิบเก้า แล้วนะฮะ คือสุดยอดมากๆนะครับ กล้องจะสั่นๆหน่อยนะครับ พอดีขาตั้งกล้องหาย <laughs> ง่ายๆเลย โอเค แล้วเรามาแกะกันเลยนะฮะ นี่ หน้าตาภายในกล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนจะมีปกสองฝั่งเหมือนเวอร์ชัน พี ซี เลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมเคย unbox Devil May Cry เวอร์ชัน พี ซี หรือเปล่านะ รู้สึกว่าจะเคยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวนะ มันมีโค้ดอยู่ด้วย ขอแบบปิดโค้ดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเครื่องยังไม่ได้ไง อ่ะ ทุลักทุเลนะ <laughs> ทุลักทุเลมาก เรามาดูก่อน อันนี้จะเป็นภาพปกเมื่อกี้นะฮะ เป็น Vergil นะฮะ Special Edition นะฮะ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโค้ด เท่าที่เขาเขียนนะ ก็คือโค้ดภาษาเอเชียนะครับ ก็จะมีภาษาจีนกับเกาหลีนะที่เห็นอยู่นะครับ ก็เป็นโค้ดภาษาในเกมนั่นแหละนะครับ ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ เพราะมันไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับ Devil May Cry ภาพเหมือนหน้าปกเลยนะครับ แล้วก็ด้านไอในเนี่ยมันจะมีอีกปกหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมแกะมาให้ดูแล้วกัน ขอตัดแล้วกันเดี๋ยวมันขาด โอเค วกกลับมานะฮะ ก็ไม่ต่างกันเลยนะ <laughs> สำหรับหน้าปกหลักนะครับ นี่หน้าตาหน้าตาปกหลักไม่ต่างกันเลยนะฮะ แค่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ มันจะมีภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนปกหลังก็ต่างกันเยอะอยู่นะฮะ โอ้ผมชอบภาพนี้ว่ะ เท่ว่ะ <laughs> นี่นะครับ ก็เหมือนจะแบบบอกถึงตัวละครที่เราจะได้เล่นนะฮะ นะครับ สามตัวนะฮะ เดจิว เออ สี่ตัวนะฮะ ดันเต้ เวอร์จิล เนโร แล้วก็วีนะฮะ สี่ตัวที่เราจะได้เล่นในเกมเวอร์ชันนี้นะฮะ ด้านหลังก็มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนเลยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้มา unbox ให้ดูเฉยๆนะครับว่าเราได้อะไรบ้างถ้าเราซื้อตอนนี้นะฮะ ก็น่าสนใจนะสำหรับเกมนี้ คิดว่าเดี๋ยวถ้าได้เครื่อง พี เอส ห้า เนี่ย ผมจะเอามารีวิวแล้วกันนะครับ ว่าระบบสั่นที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ย มันแตกต่างจาก จากเวอร์ชันเดิมยังไงนะครับ เพราะว่าหารีวิวแทบไม่ได้เลยนะครับ สำหรับ สำหรับไอเนี่ย สำหรับตัวจอยที่มันสั่นสำหรับเกมนี้นะ ส่วนใหญ่เขาจะไปพูดถึงรีวิวของโควอนะฮะ ซึ่งผมเล่นแล้วผมไม่ค่อยชอบนะ ภาคโควอเนี่ย แต่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็คือรีวิวฟังก์ชันของจอยให้มันเต็มอิ่มในหลายๆเกมนะครับ ที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวรอชมกันหลังจากผม unbox พี ห้า แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมจนจบนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ ก็โอกาสหน้าเจอกันใหม่ P S ห้า เจอกันแน่ฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ